ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนทำการหาเงินนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เปิดมานานแล้วนะครับแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการหาเงินกันนะครับก็จะได้ประมาณสิบห้าบาทนะครับทุกคนก็จะได้ประมาณสิบห้าบาททันทีเลยนะครับเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับ
Okay.
ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนกดที่ภารกิจพิชิต True Money นะครับสำหรับคนที่ ยังไม่เคยกดนะครับให้เพื่อนดูให้จบนะทุกคนหลังจากนั้นนะครับตรงนี้ให้ เพื่อนๆไม่ต้องสนใจนะหลังจากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมนะครับชวนเพื่อนรัวๆนะครับรับเงินฟรีนะครับตรงนี้ ก็ เพื่อนๆลองอ่านดูนะครับตรงนี้ก็สามารถหาเงินได้เช่นกันนะครับตรงนี้พิเศษนะครับรับทันทีสิบห้าบาทนะครับ เพียงชวนเพื่อนนะครับสมัครใหม่ True Money Wallet นะครับตรงนี้ก็ให้เพื่อนกดที่ทำภารกิจไปนะเดี๋ยวผมก็จะทำให้เพื่อนดูกันด้วยนะครับ ว่ามันจะได้สิบห้าบาทจริงไหมนะครับตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมชวนเพื่อนนะสำหรับ True Money Wallet นะ ก็หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนดูที่รายละเอียดชวนเพื่อนนะครับตรงนี้นะก็ วิธีการเล่นนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะอธิบายก่อนนะครับ ให้เพื่อนของคุณนะครับที่ทำการสมัครใหม่นะครับทำการโอนเงินนะครับตรงนี้โอนเงินหนึ่งบาทนะครับขั้นต่ำหนึ่งบาทนะครับเข้าบัญชีของเรานะครับหรือบัญชีที่เรา จะทำการเล่นนะครับตรงนี้นะสมมุตินะ ผมทำการใส่เบอร์ไปแล้วนะทุกคน ใส่เบอร์ไปแล้วนะทุกคน ใส่เบอร์ไปแล้วนะครับก็ แป๊บหนึ่งนะครับกดผิดนะทุกคนกดผิดนะทำการใส่เบอร์นะครับหลังจากนั้นใส่จำนวนเงินนะก็ตรงนี้นะครับตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับส่งข้อความนะครับให้เพื่อนกดที่ B U D D Y นะครับตัวนี้ B U D D Y นะครับก็จะเป็นรหัสคำเชิญหรือ อะไรประมาณนี้นะทุกคนเพื่อนๆก็ ลองส่งดูนะครับลองส่งดูแค่หนึ่งบาทนะครับทุกคนแค่หนึ่งบาทนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนของคุณนะครับที่ทำการสมัครนานแล้วนะครับที่ชวนไปนะครับทำการโอนกลับมานะทุกคนทำการโอนกลับมานะครับเพื่อนๆก็ทำภารกิจสำเร็จนะหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนกดที่ ภารกิจเหมือนเดิมนะหลังจากนั้นกดที่ชวนเพื่อนเหมือนเดิมนะทุกคนกดที่ชวนเพื่อนเหมือนเดิมนะกดเข้าไปเลยนะครับ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับกดที่ทำภารกิจอีกครั้งนะทุกคนเพื่อเช็คดูว่านะครับเพื่อนของคุณนะครับมีสิทธิ์ในการรับเงินหรือไม่นะครับทุกคนก็จะเขียนบอกว่าประมาณนี้นะครับรอการตอบรับนะทุกคนรอการตอบรับนะครับตรงนี้ก็ ลองเช็คดูนะครับ ว่าเป็นเบอร์ของเพื่อนๆไหมนะครับ ก็จะเป็นการตอบรับนะ สำหรับคนที่รอตอบรับนะครับ ตรงนี้รอตอบรับนะครับ เพื่อนๆก็ให้มันอีกเครื่องหนึ่งนะทุกคนอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ดูที่คำว่า ดูคำชวนของเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงสีส้มๆตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นอีกเครื่องหนึ่งเครื่องใหม่ของเพื่อนที่ทำการสมัครไปนะ กดเข้าไปเลยนะ ถ้าเพื่อนมีนะครับ ท่านเพื่อนมีนะครับ ก็กดตอบรับแบบนี้นะครับ ใช้สิทธิ์ตอบรับนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับ ใช้ได้เช่นกันนะ ก็ทำการกดรับอ่ะสมมุติว่าผมใช้อีกเครื่องหนึ่งนะทุกคนทำการกดแบบนี้เลยนะครับ มันก็จะเขียนบอกว่ากดตอบรับนะทุกคนกดตอบรับแบบนี้เลยนะครับ กดตอบรับแบบนี้นะ เพื่อนๆก็ ก็จะเขียนบอกว่าคุณตอบรับเพื่อนสำเร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ ทำการกดตอบรับสำเร็จแล้วนะทุกคนเพื่อนๆก็ลองเช็คดูนะก็ชวนเพื่อนไปแล้วนะครับทำการ สี่คนนะทุกคนสี่คนนะมาดูกันว่ามันจะ ได้เงินหรือไม่นะทุกคนก็ทำการชวนมาแล้วนะครับ ลงท้าย เจ็ดเจ็ดนะทุกคนตัวนี้เจ็ดเจ็ดนะ เดี๋ยวเราก็จะทำการกดออกกันนะครับ ว่าเราจะได้เงินไหมนะทุกคนก็กดออกไปเลยนะ นี่นะครับ เงินก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเจ็ดโมงสี่สิบหกนาทีนะครับ ก็ เงินเข้าที่เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ชวนเพื่อนของเพื่อนๆนะครับ ก็สามารถรับได้สิบห้าบาทเช่นกันนะครับสำหรับคนที่อยากทำลองดูนะ ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆเลยนะ ก็เปิดมานานแล้วนะครับ เผื่อคนที่ยังไม่รู้นะครับ ผมก็มาบอกเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้โอเคนะ คลิปหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการ กดหมุนนะทุกคนภารกิจเพื่อลุ้นรับนะทุกคน รางวัลนะครับ ทุกคนสูงสุดหนึ่งร้อยบาทเช่นกันนะคลิปหน้าแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนนะครับ ตรงนี้ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ